แล้วได้แล้วนะครับ
เอาเอาได้เอาไปยัง
อันนี้ เราก็มาหว่านแหกันนะครับเพื่อนๆ ที่คลองส่งน้ำนะครับ วันนี้หนุ่มเสื้อเขียวก็มาจาก อ่า หนองบัวลำพูนะครับวันนี้มาไกลนะครับวันนี้มาไกล
เอา
ก็
เดี๋ยวพยายามวาดโลกให้ไทยตอน
อะ
ตอนแหลงน้ำมันนะ
สต็อปวะ
เดี๋ยวไม่ต้องไทยต่อเนื่องเลย
อ่า แล้วก็นะครับเราก็จะเริ่มหว่านแล้วนะครับนะไม่รู้จะได้ปลาหมอคางดำหรือเปล่านะครับ
เอา เอา
อ่า
โอ้ย
ไปแล้วนะครับไปแล้วไม่ทันนะครับที่มองถ่ายไม่ทันนะครับตะกี้ เรามาลุ้นกันว่ามันจะได้ไหมนะครับมันจะได้ไหมนะครับจะได้ ปลาชักเกอร์หรือว่าปลาหมอคางดำนะครับตอนนี้ก็กำลังสาวอยู่นะครับสาวอยู่นะครับ
พูดพูดพูดไทยใช่ไหม
อ่าอ่าครับลุ้นลุ้นครับลุ้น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 ครับลุ้น ลุ้นครับลุ้นอ่าลุ้นครับ กำลังดึงขึ้นมาครับดึงขึ้นมาครับตอนนี้ อ่าดึงขึ้นมาครับโอ้โหปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีอะไรครับตอนนี้
ไม่มีอะไร
เรียบร้อยเลยนะครับเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวมันไม่ค่อยหรอก
อ่า ขออีกรอบครับตัวนี้ขออีกรอบตอนนี้กำลัง อ่า สะบัดเอา เศษหญ้าเศษอะไรออกก่อนนะครับ เอ่อตอนนี้นะฮะ ไม่เป็นไรครับตอนนี้ตะข่ายเรายาวประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตรได้อยู่ครับ คนหวานก็นะครับเต็มร้อยเกินร้อยครับ อ่า
เอาความฟังเนาะ
อ่ามาคราวนี้เรามาอีกฝั่งนะครับอีกฝั่งนะ อ่า อันนี้ เรามาเล่นกับผักตบชวากันหน่อย <laughs> อ่ะหายไปแล้วครับเออ
โอ้วางขึ้นสภาพมันคือบ่ค่อย
เอ อ รอบนี้มาลุ้นกันรอบนี้มาลุ้นกันนะครับ หวยจะออกเลขอะไรหวยจะออกเลขอะไรนะครับ
โอ้หนัก
เออ จะได้ปลาหมอคางดำหรือเปล่าครับนะครับก็ดูครับดูคนกำลังสาวขึ้นมานะครับเออนะครับ เออกำลังขึ้นมานะครับปึ๊บปั๊บเป็นไงครับรอบนี้
โอ้มี
ไม่มีเลยครับรอบนี้เรียบร้อยอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรครับ
เรื่องออก
ไม่เป็นไรครับปลาอาจจะ ดำน้ำอยู่ลึกครับช่วงนี้ นะครับ อ่าก็ ใจเย็นกันนิดนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็อืม อ่าโอเคเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
เปลี่ยนทางเปลี่ยนฟัง
เปลี่ยนฝั่งครับเปลี่ยนฝั่งใหม่นะครับ
ระวังรถนะ
อ่ะตอนนี้ก็มาอีกฝั่งนึงนะครับ อืม อ่า ดูมุมครับคนนี้ก็ดูมุมต่อไปนะฮะมุมทาง ไหนดีเหมาะเจาะนะครับปลายังไม่ขึ้นครับเอาละครับหวานแล้วครับรอบรอบนึงครับผม โอ้โห สี่คูณร้อยเมตรนะครับ
โอ้น้ำไหล
เอาละครับรอบนี้มาลุ้นกันครับรอบที่สามครับรอบที่สาม จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าครับเนี่ยครับกำลังดึงนะครับกำลังดึงอยู่นะครับเออ กำลังดึงอยู่นะครับดึงอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้กำลังดึงช่วงดึงช่วงดึงลุ้นช่วงลุ้นครับ อ่าครับดึงมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับรอบนี้นะครับ ครับผม ก็ยังไม่ <laughs> ก็ยังไม่ได้ครับ รู้สึกว่าจะสามรอบแล้วยังไม่ได้เลยวันนี้อาจจะ โชคยังไม่หมานนะเดี๋ยวต้องขอลองอีกเรื่อยๆเออ ลองเรื่อยๆนะครับ เออก็กำลัง กำลัง อ่ะไล่ ขยงขยะออกจากแหก่อนนะครับผักเผือกต่างๆเศษขยะที่ติดแหนะครับ อ่า
น้ำไหลแห้ง
อืมวันนี้น้ำคนหวานว่าน้ำไหลแหงครับไหลแหงครับวันนี้ เออ ก็นะครับดูตอนต่อไปนะครับดูต่อไปนะครับ เออ
เดินกล่องว่า
เออดูต่อไป พรุ่งนี้ก็อากาศดีวันนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ครับวันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วก็ บรรยากาศมองไปทางนู้นนะครับไปนู้นก็โล่งดีนะครับเออ อืมนะครับก็
ปลาพวก
ตอนนี้กำลังเลงครับเลงอยู่ครับเลงอยู่ตอนนี้กำลังเลงอยู่ครับ เอ๊บอีกรอบหนึ่ง
นี่
เออบาดแล้วครับเรียบร้อยครับอ่า อืมรอลุ้นกันว่าจะได้ไหมครับรอบนี้นะครับ เออนะครับ ลุ้นกันผมก็ลุ้นแทบขาดใจครับ ลุ้นไป คิดไปต้องได้ปลาใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ แต่เคยได้มาแล้วครับเคยได้มาแล้วครับ ปลานิลตัวละโลครึ่งนะครับโลครึ่งนะครับ เออ โลครึ่งนี่คือเหลือแตะก้างนะครับปลาไม่เหลือเพราะตัวนั้นกินหมดแล้วครับ เอาละครับเรามาลุ้นกัน ตอนนี้ครับผมก็มองแหไม่เห็นนะครับมองแหไม่เห็นนะครับ อ่าตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
ตัวนึงตัวนึง
เอาได้แล้วครับได้แล้วครับมาครับ ได้แล้วครับ เอาละอะไรเอ่ย
ปลานิ่ม
เอาละครับเออปลานิลน้อยครับปลานิลน้อยครับตัวนี้ ครับได้ครับซูมใกล้ๆกันหน่อยอ่าครับจะเห็นปลานะครับได้แล้วครับ
ตัวแรกตัวแรก
เออ ตัวแรกเลยตัวแรกเลยครับ
เพราะว่า
ดีใจมากครับ
ถ้าได้ตัวแรกก็ต้องปล่อยเอาไว้ก่อน
อืม เอาไปก่อนไปก่อนบอก
เดี๋ยวให้เอาไว้ก่อนดิ
อ๋อ
ตัวแรกเขาไปปล่อยปล่อยอู้มีแต่หอย
อ๋อมีแต่หอยเต็มเลยโหยใครชอบหอยครับเต็มเลย ดึงหอยมาด้วยนะครับอ่ามีแต่หอย
เอาให้ตาย
เอออ๋อโอเคหอย
เรา
หอยหอยหอยน่าจะเป็นหอยหอยหอยขมเนาะ เออหอยขมหอยขมนะครับ <laughs> เอาละครับหมานหมานครับได้ตัวแรกนะครับหมานละคันนี้
ระวังรถ รถมา
อ่า รถก็เยอะเหลือเกินครับช่วงนี้เป็นสะพานทางข้ามแม่น้ำนะครับนะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรากลับมาฝั่งเดิมที่แรกที่เรามานะครับนะครับก็โอเค ถือว่า อ่าถือว่า ยังได้อยู่นะครับสี่รอบก็ยังได้อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ก็ เป็นปลาน้อยๆครับปลาน้อยครับปลาน้อยเรา แต่ก็พอไว้ อ่าต้มได้อยู่ครับต้มได้อยู่นะเดี๋ยวต้องหลายตัวหน่อย ตัวเดียวแม่บ้านเขาขี้ข้านเห็ดเดี๋ยวจมอีกเด้อ เออจมอีกอ่ะเรามาดูกันต่อไป นะครับดูกันต่อไป อ่าดูกันต่อไปนี่ก็เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศนะ เออเอ๊บอ่ามา คราวนี้ก็จะปรมาจารย์แห่งหนองบัวลำพูนะครับน่าจะหวานแล้วเอ้าหนึ่งสองปึ๊บ โอ้โห
โต้ร่มอ่ะข้าง
คนบานปักโต้ลมแรงลมแรงมากครับนะแต่
น้ำไหล
อ่าก็ค่อยดึงมาครับระหว่างดึงมานะดูคนดึงครับดูทำหน้าด้วยทำหน้าแบบเมื่อยมากครับรู้สึกจะหมดแรงนะเมื่อคืนใช้แรงไปเยอะหน่อยนะครับ
น้ำมันไหล
เออ อ่า ยังไม่กินคาราบาวฮะยังไม่กินคาราบาวนะเอ็มร้อยยังไม่ได้กินกินแต่กาแฟมากระป๋องหนึ่ง รอบนี้เป็นไงครับ
รอบนี้ไม่ได้
ไม่ได้อีกแล้วโอ้โห
อ่าเดี๋ยว
ฮะ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะไปทำนี้ก่อนใหญ่ไหม
อ่าอ่า
เดี๋ยวเราเราจะย้ายที่
ปิดเลยเป็นปะ
เออ